สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ช่วงนี้ก็ถือว่าเมืองที่ Yai Toy อยู่เป็นเดือนสำคัญและก็ที่มีวันสำคัญทางศาสนาและเป็นประเพณีของชาวมุสลิมนะคะ ที่จะเฉลิมฉลองนะคะว่ากันว่าเป็นวันคล้ายวันเกิดของท่านมูฮัมหมัดนะคะ ผู้นำทางศาสนาอันเก่าแก่นะคะ ว่ากันว่ามาอย่างนั้นนะคะ ส่วนประวัติศาสตร์อันยาวนานนั้น Yai Toy ก็จะไม่พูดถึงนะคะ เพราะว่าเรารู้ไม่ละเอียดนะคะ เอามาพูดเดี๋ยวผิดไปนะคะ ก็เอาเป็นว่า Yai Toy จะพาเที่ยวชมดูบรรยากาศทั่วๆไปนะคะ เพราะวันนี้นั้นถือว่าเป็นวันสำคัญทางศาสนาที่ชาวมุสลิมหลายประเทศหลายพื้นที่นะคะ ที่มีการเฉลิมฉลองกัน และเมืองที่ Yai Toy อยู่นะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกเมืองหนึ่งที่มีโบสถ์เก่าแก่หรือว่ามัสยิดเก่าแก่นะคะ ก็จะจัดงานนี้เป็นประจำทุกปีนะคะ แต่สองปีที่ผ่านมาก็ไม่มีนะคะ เนื่องจากการแพร่ระบาดเนาะ ปีนี้ก็มีการจัดแต่ไม่เป็นทางการนะคะ แต่ผู้คนก็เฝ้ารอที่จะมาร่วมเฉลิมฉลองกันนะคะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะคะ ผู้คนเริ่มทยอยมากันแล้วนะคะ เขาจะเฉลิมฉลองกันอยู่แบบนี้ประมาณ สองถึงสาม วันนะคะ ก็มาจากต่างถิ่นขับรถมามั่งหรือว่าเหมารถบัสมากันจัดทัวร์มากันอย่างนี้นะคะ ก็จะเดินกันขึ้นไปนะคะ เพราะว่ารถนี่แน่นมากนะคะ รถเยอะมากนะคะ เหมือนช่วงแรกที่ถ่ายภาพให้ดูนะคะ ก็จะมีการตีกลองร้องเพลงเต้นกันไปตามทางนะคะ ท่านผู้ชมก็แบบนี้เลยนะคะ ก็เด็กๆวัยรุ่นวัยแก่นะคะ ก็จัดกันเต็มที่นะคะ แต่เขาก็ไม่มีการทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันนะคะ สนุกสนานกันมากๆนะคะ เดินกันไปอย่างนี้นะคะ Yai Toy ก็เพลินไปเลยนะคะ บางช่วงก็จะมีรถของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ มาคอยเช็คความเรียบร้อยนะคะ คอยดูเหตุการณ์ทั่วๆไปนะคะ ทั่วทั้งเมืองนะคะ เขาก็จะเดินกันแบบนี้นะคะ ท่านผู้ชม ก็มากันเป็นครอบครัวมากันแบบนี้เลยนะคะ สนุกสนานนะคะ ก็ถือว่าเป็นประเพณีที่สำคัญแล้วก็มีความสนุกสนานนะคะ ด้านในก็จะมีร้านค้าขายของปลีกย่อยเยอะแยะเลยนะคะ จะว่าไปก็คล้ายงานบุญบ้านเรานะ อือฮึ ก็ ถ่ายภาพมาให้ชมนะคะ Yai Toy ก็เดินตามไปเรื่อยๆนะคะ สองวันสามวัน Yai Toy ก็ไปเดินกับเขานะคะ ท่านผู้ชม ก็ไปดูของดูนั่นดูนี่นะคะ ก็เพลินตาดี นานๆจะได้คึกคักสักทีนะคะ คนก็จะเยอะแบบนี้นะคะ จนค่ำจนมืดนะคะ ก็จะเดินดูของไปซื้อของไปนั่นนู่นนี่กันไปนะคะ ก็จะเดินกันไปที่ เอ่อ มัสยิดใหญ่นะคะ ที่จัดงานนะคะ ยิ่งค่ำคนก็ยิ่งเยอะแบบนี้เลยนะคะ เดินกันอย่างนี้เลยนะคะ คือรถยนต์นี่ห้ามเข้าเลยนะคะ ปีนี้ถือว่ายังไม่จัดเต็มที่นะคะ ก็ยังมีคนมาเยอะขนาดนี้นะคะ ก็ตั้งหน้าตั้งตากันไปนะคะ ที่ เอ่อ มัสยิดก็ถึงแล้วนะคะ มัสยิดใหญ่เก่าแก่ประจำเมืองนี้นะคะ แล้วก็มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ของประเทศตูนิเซียนะคะ เช่นเดียวกันนะคะ ก็ประดับประดาไฟสวยงามมากๆเลยนะคะ ก็ทุกคนที่ไปก็พยายามที่จะเข้าไปให้ใกล้กับ ตัวมัสยิดนะคะ หรือว่าตัว เอ่อ ที่ตั้ง ให้ ให้ใกล้ที่สุดนะคะ ก็พอช่วงดึกมานะคะ เขาจะมีการเปิดไฟแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมี เอ่อ การ ร้องเพลงนะคะ การเล่นดนตรีนะคะ ก็จะมีผู้คนไปถ่ายรูปถ่ายภาพกันนะคะ ร่วมเฉลิมฉลองกันนะคะ เต็มที่เลยนะคะ ก็จะมีการจุดพลุแบบนี้นะคะ ก็เป็นไฟสวยงามนะคะ คนเยอะจริงๆนะคะ คือเข้าไปนี้ห้ามล้มนะคะ เพราะว่าถ้าล้มนี่โดนเหยียบทันทีนะคะ ประมาณนั้นเลยนะคะ ก็จะอยู่อย่างนี้ประมาณสองวันนะคะ พอ เอ่อ วันที่สามนี่ก็จะ ซาซาไปนะคะ ก็จะ จบงานกันที่วันที่สามนะคะ ก็มีร้านขายของมีอะไรเยอะแยะเลยนะคะ ก็เป็น วันสำคัญทางศาสนานะคะ ก็เป็นความเชื่อนะคะ ก็เป็นสิ่งที่ชาวมุสลิมนับถือนะคะ Yai ต้อยก็ได้มีโอกาสไปใช้ชีวิตที่นั่นนะคะ ก็เก็บภาพบรรยากาศมาให้ชมนะคะ ก็หวังว่าจะถูกใจทุกท่านนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ Yai ต้อยด้วยนะคะ